สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมมาตอบคำถามนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป พอสมควรนะครับ ก็กลับมา เพิ่งมาเห็นนะครับคอมเมนต์จากคุณแพรนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกระดับ VIP นะครับ จ่ายรายเดือนเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ช่องนะครับ ก็ถามถึงหุ้น MAKRO นะครับ MAKRO สยาม MAKRO นั่นเองนะครับ MAKRO นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ตามกติกานะครับ เราก็ต้องให้สมาชิก VIP ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยมานั่งไล่คลิป นะครับ ท่านที่ถามถึงเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูหุ้น MAKRO นะครับสยาม MAKRO วันนี้วันที่ 9 มีนานะครับ ราคาล่าสุด 39 บาท นะครับ วันนี้ก็เขียวขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นนะครับผมก็ไปดูหัวข้อข่าว หัวข้อข่าวก็ เริ่มตั้งแต่นะครับ ผลดำเนินงานประจำปี แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีคำชี้แจงด้วยนะครับ ผลดำเนินงานก่อน นะครับ เท่าที่ดูนะครับ เทียบกันแล้วก็คือถือว่าดีขึ้นนะครับ ปี 62 เทียบปี 63 นะ ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราเทียบต่อหุ้นแล้วนะครับ เทียบหักต่อหุ้นแล้วก็คือได้ 1.3 กับ 1.37 นะครับ ดีขึ้นนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับ ในภาวะวิกฤตโควิด ภาพรวมดีขึ้น นะครับ แต่ถ้าเราคูณด้วย PE 10 เท่านะ เราก็จะได้พื้นฐานเลยนะครับ ประมาณ 13-14 บาท ถูกไหมครับ คิดเลขกลมๆเลย 15 บาท นะครับ ให้ไปเลย 15 บาท ถ้าให้ PE 20 เท่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ PE สัก 20 เท่า ซึ่งผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ blue chip ตัวหนึ่งนะครับ ให้ PE 20 เท่าก็คือผมคิดไปเลยว่า 30 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้พื้นฐานผมอาจจะมองว่า 30 บาท นะครับ แต่ถ้าบางท่านบอกว่า ให้ PE ถึง 30 เท่าอย่างนี้นะครับ เราก็อาจ จะขึ้นไปได้ถึง 40 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองผมมองว่า 30 บาทนะครับ แต่สัก 30 บาท นะครับ นี่คือพื้นฐาน ที่ผมมองไว้นะ ผมว่า PE สัก 20 เท่าอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะกำลังดีนะครับ 30 เท่านี่อาจจะแพงเกินไปนะครับ แพงสักหน่อย แต่ถ้าเรา อยากเป็นเจ้าของจริงนะครับ เราก็อาจจะซื้อเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รอราคาลงมาแล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูคำอธิบายเขาหน่อยนะครับ ก็ชี้แจงผลดำเนินงานนะครับ ก็ถือว่า จำนวนสาขาห้างนะครับ จำหน่ายสินค้า MAKRO นะครับ ก็คือ ประเทศไทยเรานะครับ เทียบกันแล้วปีต่อปี ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาอีก 3 สาขานะครับ ในต่างประเทศเพิ่มขึ้นมา 1 สาขา รวมที่เพิ่มมาในปีนี้ก็คือ 4 สาขานะครับ รายได้จากการขายนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น นะครับ รายได้เพิ่มขึ้นกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ อัตรากำไรสุทธิร้อยละก็คือถือว่าร้อยละ 10นะครับ ก็ถือว่า เหมือนเดิมนะทรงๆนะครับ กำไรสุทธิต่างๆก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับ EBITDA ก็ถือว่า หักค่าใช้จ่ายแล้วทำได้ดีนะครับ นี่คือคำอธิบายก็ไม่มีอะไรนะครับเขาบอกว่ามันก็ควบคุมได้ดีนะครับ ก็ รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาสินค้าเพิ่มขึ้นรายได้ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็คือคำอธิบายนะครับ เป็นการเติบโตร้อยละประมาณ 3.9 นะครับ แล้วก็มีสาขาเพิ่มขึ้นมารวม4สาขานะครับนี่คือคำอธิบาย ต้นทุนนะครับ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 8.1 เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับ ต้นทุน ก็เพิ่มขึ้นนะครับ อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นร้อยละ 5นะครับนี่คือข้อสรุป ภาพรวมก็คือ ยังคงดูดีนะครับยังคงดูดี ยังคงดูดีอันนี้คือท่านมีเวลาท่านก็มานั่งอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็สรุปให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ทีนี้เราก็มาดูพื้นฐาน นะครับตอนนี้ PE ก็28 เท่า ก็คือพูดง่ายๆคือ28 ปีคืนทุนนั่นเองนะครับถ้าเราลงทุนหุ้นตัวนี้ ก็ถามว่าบางท่านอาจจะโอเคนะครับแต่อย่างที่บอกสำหรับผมแล้วผมมอง PE 20 เท่านะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเองก็ ใจจริงนะครับอยากให้ได้สัก 3% นะครับมันถึงจะเอาเงิน ไปกองไว้นะครับได้ปันผลได้ผลตอบแทนสัก 3% ขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับถ้า 2.5% บางทีถ้าเราเงินไปจมไว้เยอะๆบางทีเราก็ นะครับมันก็ผลตอบแทนอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับ หรืออาจจะมีหุ้นตัวอื่นที่ผลตอบแทนนะครับ มากกว่า 2.6 นะครับอาจจะ 3 ขึ้นอย่างเนี้ย ผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ถ้าจะซื้อก็ซื้อเล็กน้อยนะครับแต่ถ้า เราจะถือยาวๆนะครับเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่า ผลตอบแทนหรือปันผลเนี่ยคุ้มค่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วถ้าเป็นผมผมก็จะยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่ามองว่ามันยังไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับ ราคาพา50 ตังค์นะครับ นี่คือทุนเจ้ามือนะ ห้างนะครับแล้วก็ รู้กันอยู่นะครับ นี่ก็คือเว็บไซต์เขานะครับเขาก็มีให้สมัครสมาชิก นะครับมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับไปดู ภาพรวมนะครับ งบย้อนหลังนะ สินทรัพย์ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับยังคงดูดีแล้วก็หนี้สินเองก็เพิ่มตามนะ ครับส่วนผู้ถือหุ้นเองก็ถือว่าเพิ่มก็ถือว่า หนี้สินกับทุนก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังคง พอรับได้ พูดง่ายๆคือหนี้สินก็ยังเยอะอยู่แต่ก็ยังพอ นะครับพอรับได้อยู่ แล้วก็บรรทัดที่3ยังคงเติบโตเพิ่มขึ้นก็ถือยังโอเคนะครับ ส่วนรายได้เองนะครับหลักแสนนะ200,000 ล้านนะครับ แต่กำไรสุทธิเองเขาก็หลักพันล้านนะครับเพราะฉะนั้นกำไรสุทธิเองเขาก็ค่อนข้างที่จะบางเหมือนกันนะครับไม่ถึง 10% นะครับ 3% ตรงนี้นะครับ ส่วนกำไรสุทธิเองนะครับถ้าเราดูปี 60 เองก็ 6,000 ล้าน 5,000 ล้าน 6,000 ล้านนะครับมันก็ไม่ได้ว่าจะเติบโตมากมายอะไรนะครับ กำไรต่อหุ้นเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ 1.29 นะครับ 1.24 1.3 1.37 นะครับก็ มันก็ไม่ได้ว่ากระโดดมากมายนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ทรงๆนะ สินทรัพย์ 70,000 แล้วก็ Market Cap ราคาตลาด 180,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคานี้เองก็ถือว่าไม่ใช่ถูกนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือ PE สัก 20 เท่านะครับมันราคาตรงนี้สัก 30 บาทนะครับเป็นจุดที่ผมมองว่ามันน่าจะโอเคนะครับราคามูลค่าทางบัญชีเองก็ 4 บาท ภาพรวมย้อนหลังปี 60 นะครับทีนี้มาดูข้อสารสนเทศนะครับ ดู Free Float นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ เรื่องของ Free Float นะเป็นจุดที่แบบถ้ามันจะลากขึ้นไปมันก็โอ้ทะลุเพดานนะครับไปเท่าไหร่ก็ไปได้นะครับ เพราะว่า Free Float รายย่อยถือน้อยนะครับ หรือถ้ารายใหญ่ขายมันก็ราคาก็จมดินได้เหมือนกันนะครับเพราะหุ้นตัวนี้ก็ Free Float น้อยก็เป็นหุ้นที่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าราคาเองมันก็อาจจะ หวือหวาหรือมันอาจจะขึ้นนะครับอยู่ที่เจ้ามือนะอยู่ที่เจ้ามือเจ้าของว่าเขาจะลากขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โห ครับ 6% เองนะครับ Free Float ต่ำมาก รายย่อยถือน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาถ้าเจ้ามือหรือเจ้าของหรือ ใครสักคนที่ลากขึ้นไปมันก็ทะลุเพดานได้เลยนะครับ หรือถ้าเขาขายก็ จมดินได้เหมือนกันถูกไหมครับนี่คือข้อควรระวัง ส่วนเมื่อกี้เรื่องหนี้สินนะครับ ของ MAKRO เองก็หนี้สินเองก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นพวกหนี้ไม่หมุนเวียนนะเช่นพวกหุ้นกู้ต่างๆนะครับ8 9 10นะครับเพิ่มขึ้น แต่เขาก็มีกำไร สะสมอยู่ 16,000 ล้านนะครับก็จะอุ่นใจได้ ยอดขาย 200,000 นะครับต้นทุนเองก็เฉียด 200,000 นะ หักไปแล้วรวมค่าใช้จ่ายแล้วก็ 200,000 เหมือนกันนะครับ กำไรก็เลยบางนะครับ แล้วก็ดูจาก นะครับทิศทางราคาก็ มันก็ไซด์เวย์ออกข้างนะครับราคาก็อยู่แถวๆนี้นะครับ39 40แล้วก็ลงมาจนถึง30ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราจะเข้าสะสมแล้วก็เส้นตรงนี้ครับเส้นสีม่วงนะครับเป็นแนวรับก็คือ32 บาท นะครับก็ถือว่ายังพอที่จะ สะสมถือยาวๆได้นะครับแถวๆนี้ แต่ถ้าถือแต่แถว39 40แถวนี้นะครับปันผลประมาณ 2-3% เองก็ บางครั้งปันผลมันจะน้อยไปสักหน่อยนะครับแต่ถ้าอนาคตมันยังคงเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปกำไรต่อหุ้นขึ้นไป2บาทอย่างนี้มันก็โอเคนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับ ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นได้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างที่จะขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีลงมาบ้างนะครับ ผมมองว่าก็30บาทหุ้นตัวนี้นะครับ เป็นพื้นฐานที่ถ้าเป็นผมนะผมมองว่าผม สนใจตรงนั้นนะครับตรงนี้อาจจะแอบแพงไปสักหน่อยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือหุ้นสยาม MAKRO นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ